ค่ะ
ได้เยอะ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
เปิดตะกร้าค่ะ
กดตะกร้าเลยค่ะ
น่ารักมากเลย กดหนึ่งเลยค่ะรัวๆเลยค่ะขอให้กดหนึ่งรัวๆให้คุณบอสสุดสวยหน่อยนี่อายุเท่าไหร่นะเธอ
อายุ27ค่ะ
โอ้นี่ท้องแรกยังสวยขนาดนี้เลยเนาะ
หนูท้อง
อะไรนะ
ท้องสามและ สามแล้วแม่
ถามเลย
คนที่สามอยู่ในท้องเบบีในท้องคือสามแล้ว
ยังสวยอ๋อทำแบบเข้าใจได้
อืมเก่งซะด้วยนะแม่
ใช่ไหมช่วยได้
หนูว่าก่อนที่หนูจะท้องหนูบำรุงแบบหนักมาก
เหมือนกันตั้งแต่มีลูกเนาะโอ้ระบบการสวยของเรามันก็แบบลดน้อยลงไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญเนี่ยต้องแบบต้องเติมอ่ะต้องเติมพวกวิตามินพวกคอลลาเจนอะไรพวกนี้สำคัญเลยยิ่งช่วงนี้พี่เนี่ย
อืม
นอนน้อยมาก พี่ปังอ่ะเอาจริงมันปังมากเลยยิ่งเธอให้พี่มายิ่งปังเข้าไปอีก
ต้อง ใช้คำว่าฟังจนไม่ได้หลับไม่ได้นอน
ไม่ได้หลับไม่ได้นอนแล้วมันไม่มีอะไรช่วยได้ยกเว้นคือเราต้องกินของบำรุงเท่านั้น
ใช่ อาหารเสริมมาเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆเลยในกรณีที่เราแบบว่านอนน้อยหรือว่าแบบนอนไม่เพียงพอหรือว่าใช้พลังงานในร่างกายแบบสูงๆนี้เลยแม่
ใช่ ผิวพี่อะขาวอยู่แล้วแต่มันหาตอนนี้คือมันแห้งมันแห้งกร้านโดนแดดเยอะด้วยเป็นคนทำเร็วขาวเร็วแต่พอกินอันนี้ไปแค่2
อืม
วันเองนะ กินไปสองวันแล้ว
เป็นยังไงแม่
รู้สึก
มันลื่น
ลื่นแต่ถ้ากินไปสักอาทิตย์หนึ่งมันน่าจะดีเนาะถ้ากินต่อเนื่องสักอาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งน่าจะดีมากๆพี่คิดว่านะ
ต้องแบบว่ากินต่อเนื่องยาวๆแบบว่า1 เดือน2 เดือนขึ้นไปการกินอาหารเสริมเราต้องกินต่อเนื่องที่แบบว่าเป็น feel แบบกินต่อเนื่องให้ร่างกายได้เรียนรู้ อ่า
โอ้โห สุดยอดเลยนะคือถ้าเกิดใครคนใดอยากสวยอยากหล่ออยู่อย่างนั้นควรที่จะ ใช้ตัวนี้นะควรที่จะมันสำคัญจริงๆมันสำคัญจริงๆยิ่งอายุเราเพิ่มขึ้นแต่ละปีแต่ละปีอะความแบบความสวยความหล่อมันก็ยิ่งลดน้อยลงไปเนาะเพราะฉะนั้นตัวช่วยคอลลาเจนน่ะดีสุด
ใช่ จริง ใช่ คือเวลา ใช่เวลาที่เรากินอะ
พูดได้สุด
อาหารเสริมเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะมันก็เหมือนเราไปทำให้เซลล์ของเราเนี่ยมันเหมือนมีการตื่นตัวมากขึ้น
อ๋อ
เพราะว่าเราอะยิ่งมีอายุใกล้เลขสามหรือสาม up สี่ up อย่างเงี้ยเซลล์ในร่างกายมันก็จะเริ่ม
คือตอนนี้แบบว่าใจดีมากบอกว่าถ้าเกิดว่าวันนี้เป็นโปรพิเศษเฉพาะไลฟ์นี้เลย
เฉพาะไลฟ์ที่มีพี่ลิลลี่เลย
เออมันเป็นยังไงสิ
วันเนี้ยเราปรับเดิมที่เราว่าแบบอุ๊ยเราขายราคาเนี้ยวันนี้เราจะหั่นให้เลย
ยังไงอะ
ให้ลูกค้ารออ่า
ต้องเล่นเกมหน่อยต้องแอบซ่อน
ให้ลูกค้าออกนอนเลย
อันนี้เธอน่าจะเป็นเจ้าแรกนะที่เล่นตัว
หนูจะบอกว่า
เห็นนะ
โปรเนี้ยคือหั่นแบบหั่นมากแล้วแบบว่าเฉพาะแบบในไลฟ์กับพี่ลิลลี่เพราะ
ไม่อยากให้ลูกค้าบอกมาตรงๆ
ให้
ให้นะ
แบบจึ้งหนูไม่เคยกักลูกค้าอยู่แล้ว
โอ้สุดยอดเลยแต่ยังไม่บอกเออมันเลิศตรงนี้
เออเดี๋ยวเรามารอกันเพราะว่าลูกค้าจะชอบรอพี่ปีนะคะพี่ขาช่วยกันเคาะใจรัวๆเลยนะคะ
ฮะ ลิลลี่เงียนเงียนเงียนลิลลี่เงียนลิลลี่เงียน
โอเคค่ะ ทำนองผิดไม่ได้เลยนะแม่
ลิลลี่เงียนแล้ว
ทุกคนพี่ลิลลี่สวยมากสวยแบบ สวยมากสวยแบบสวยมากๆอ่ะมาแม่ว่ามาเลย
อยู่ให้
ยังไงไหนเหลา ยังไงไหนเล่า
อยากคิดจะมาขี้โกงฉันนะ ฉันจะไม่ยอมเชื่อเธอหรอก
เจอเลย
ไม่ใช่ฝั่งนี้
<laughs> ผิดฝั่งผิดฝั่ง
หอมจัง ถึงแม้จะหอมฉันก็ไม่มีทางตกหลุมพรางเธอนอกเสียจากฉันจะได้ลิ้มรสเธอเท่านั้น
ยังไง
บ้า
ยังไง
อย่าเยี่ยมสิพี่
ยังไง แม่อย่างเงียบ
เหมือนกินขนมเลยอ่ะ
แม่อย่างเงียบเลย
ทำไมมันเหมือนกินขนมเลยอ่ะ
มันอร่อยมาก
ฉัน acting ไม่ออกเลยอ่ะ
เพราะหนูจะบอกว่าหนู
acting ไม่ออกเลย
คือมันอร่อยมากคือหนูอ่ะจะบอกว่าหนูอ่ะ เรียกว่าอะไร
อืม พี่แนนมาชิมดิ อร่อยจริงๆ
หนูให้พูดความจริงไปเลยว่าอร่อยไหม
เซฟเซฟ
มากแรงอันนี้แรง
อันนี้พูดจริงๆ รสชาติมัน
เออ
เหมือนขนมเนาะ
เออเหมือนขนมเฮ้ยเขาจะกิน
เฮ้ย
เอ้ย
เขาจะกินใจร้ายอ่ะ
หนูจะกิน
เขาบอกว่ารีวิวเป็นเพลงค่ะ
โอ้
โอ๊ย
คนฟังอีกเยอะ
ทุกคน มันจะเป็นเพลงอะไรดีล่ะ
มันอร่อยเหลือเกินอร่อยหัวใจจะขาด
จะเป็นเพลงอะไร
เออ
มือนี้กินเธอเข้าไป ใจฉันมันร้อนรน ควรจะกินเธอในทุกค่ำคืนทุกวันที่ฉันตื่น มีแต่เธอ กินแล้วอารมณ์ดี อารมณ์ดีมาก
เขายังไม่รู้เลยว่าขวดเนี้ยคืออันไหนแม่
คือแบบนี้ไง
เจนนี่ไฮยาค่ะ
อร่อยมันเหมือน
เป็นตัวคอลลาเจนไฮยา
มันหวานมันเป็นหวานมันอร่อย
แต่ไม่มีน้ำตาลนะคะ
คือหวานมันอร่อยมันควรเป็นหวานมันด้วยเหรอมันเหมือนแบบอร่อยว่ะ
มันเหมือนลูกอมอ่ะ
อร่อย
แต่ละมือแต่ละเดย์
ฉันจะไปแกะสูตรเธอไปขาย
เมื่อกี้นะบอกว่าฉันรู้แล้วว่าฉันจะไปทำแพ็กเกจแบบไหนฉันจะทำแพ็กเกจแบบกูต้าเธอ
ใช่ฉันจะไปแกะ แพ็กเกจอันนี้ฉันจะเอานี้แล้วฉันจะเอาแกะสูตรอันนี้ไปขาย
รสชาตินี้เลยเหรอ
เธอสั่งโรงงานไหนอ่ะฉันจะไปถึงโรงงานเลย
ฮะ รู้ไหม ทำมาทำกับหนูสิ
สนใจ ของมันดีจริงมันอร่อยมากคือแบบกินแล้วอยากกินอีกตลอดเวลาเหมือนM150 ฉันเลย
เออ แต่จริงๆอ่ะวันโอ๊ย แม่แต่จริงๆอ่ะตัวเนี้ยหนูไม่เคยลดราคาขนาดนี้นะ
อืม
เพราะว่าตัวเนี้ยหนูใส่สารสกัดแนทแม่รู้จักแนทปะ
รู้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 
เออ NAD อ่ะ
ตัวแนทเนี่ยคือมันจะทำให้เรามีพลังงานจากข้างในถ้าเราเหนื่อยล้าแล้วก็เราโทรมแนทเนี่ยมันจะไปซ่อมแซมส่วนที่มันสึกหรอทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นตัวนี้มันดีมากเอากลับบ้านไปให้ไปกินสัก1
ถูก
ปี
ได้เดี๋ยวส่งมาให้เป็นลังเลย
จริงเหรอ
จริง
จริงเหรอ
จริงถ้าบอกว่าชอบอ่ะก็คือนี่ไงตั้งใจให้ชิมก่อน
อุ้ย
แล้วบอกว่าชอบขนาดเนี้ยก็คือเดี๋ยวส่งให้เป็นลัง
มาเรามาทำงานกันดีกว่า
มา
มาทำงานกันดีกว่า
วันเนี้ย หนึ่งกระปุก10 ซอง
บอกแม่เดซี่รับงานเองแล้ว
เอ
เออ
อ
บอกผู้จัดการรับงานเองแล้วไม่สนเพราะว่ามันอร่อยจริงแล้วไอ้ตัวเราได้กินจริงไงตัวนี้ได้กินจริงแต่อันนี้เพิ่งเคยได้กินนะทุกคน
อ่าพอกินปุ๊บ
แล้วมันอร่อยจริงๆ
จึ้ง
จึ้งมาก
จึ้งเลยทำถึงนะคะ
แล้วที่สำคัญเธอใส่อะไรเธอใส่แนทเหรอมันไม่มีใครได้ใส่แนทนะ
นี่แม่ เขาบอกว่าไฮยาร้านคุณเจนคือจึ้ง
จึ้ง
สวยขยี้ใจ
สวยขยี้ใจสาวหนาวห้างอันตา
หวยแล้ว
เมืองกันนะ
ตามน้ำอีกแล้ว
อยากบอกให้เธอได้รู้กับสาวขยี้ใจอย่างนี้แหละนะ
โอเค โอเค
จะกด จะกดเลยมา จะกดเลยมาตะกะอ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 ะ
เออ
ของเรามันดี
เออ
โอ้ยทำไมมันไปเพลงอื่นได้เนาะจ้า
อุ้ยหนูชอบอะเวลาพูดภาษาเนี้ย
ว่าบ่เป็น เว้ยเป็นคนเว้าลาวบ่เป็น
ไม่เป็น
เว้าบ่คล่องลิ้นกระดากมันเดือกกระเด
อุ้ยมันอยู่อะไรนะมันอยู่ในเมือง
มันอยู่ไทยดนเติบแล้วนะ
<laughs>
คือแบบว่าข้าวเหนียวส้มตำกับบ่เคยกินได้ละ
โดนเติบ อุ้ยคนกดเลขสองมาเยอะอะลูก